สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้มาอัปเดตงานรื้อรถนะครับของลูกค้าทาง บ้านตับเต่านะครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะเป็นคันที่สองนะครับ คันนี้ นะครับรถยังไม่ได้โพสต์ขายนะฮะลูกค้าสั่งจองเลยนะครับก็จัดไปตามคำขอนะฮะ เป็นงาน ลอกสีทั้งคันเลยนะฮะคันนี้นะครับ ของลูกค้าบ้านตับเต่านะครับผม นี่นะฮะก็รื้อเสร็จเลยนะฮะส่วนคันที่จะเลือกเราจะเลือกให้ขนาดนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้าด้วยนะครับว่า นะครับไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคันนะฮะเพราะว่าเราก็มีต้นทุนในการทำนะครับการผลิตด้วยนะฮะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตะเข็บเดิมๆเลยนะฮะของอาอาจารย์บ้านตับเต่านะครับผม อ่าอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะฮะก็รื้อเรียบร้อยนะครับจะรอเอาเข้าทำสีนะฮะ นะครับเดิมๆเลยนะครับของอาจารย์บ้านตับเต่านะฮะ เป็นคันที่สองนะครับของอาจารย์ที่ซื้อให้นะครับ ก็ขอบคุณขอบพระคุณอย่างมากนะครับอาจารย์นะฮะที่ให้การ อ่า ช่วยซื้อนะครับผมนะฮะเป็นคันที่สองนะครับ ใน เป็นที่ เอฟ ซี มาฮะขอบคุณแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ที่ซื้อไปไม่ว่าถ้าจะเป็นทางพี่ประจวบนะครับผมทางอ่าจันทบุรีก็ทางพี่ทางปทุมธานีนะครับหลายท่านเลยนะที่ซื้อสองคันนะครับแล้วก็พระอาจารย์ทางสำโรงทาบนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นคันที่สองผมก็มาอัปเดตให้พี่น้องชมนะฮะนี่นะครับผมก็รื้อกันขนาดนี้เลยนะครับ ของอาจารย์บ้านตับเต่านะครับผมนะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะก็ เราเทสระบบสายไฟนิดหนึ่งนะก็เดี๋ยวเอาเข้าไปนะครับก็ อ่า เดี๋ยวไป ให้ช่างหลุนเขา อ่า ล้างสีนะครับอ่าลอกสีนะครับผมอ่าเป็นตะเข็บเดิมๆฮะ นะครับผม ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ เป็นงานลอกสีทั้งคันเลยนะฮะ <coughs> นี่เราเลื้อนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับรื้อออกนะฮะรื้อออกหมดเลย นะครับ ท่อ ไปลอกสีกันครับ <coughs> ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ที่กดผ่านไลค์นะครับกดติดตามให้ทางคลิปช่องรถมือสองของคุณจักรินนะฮะอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ทางนี้อ่าทะเบียนห้าหกเจ็ดยังไม่มีใครจองนะฮะเราจะทำทีละคันก่อนนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากนะฮะ ก็ เดี๋ยวเอาไปเข้า อ่าเทสระบบนิดหนึ่งนะครับ นะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยว ก็ไปเป็นงานลอกสีนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะ ที่ผ่าน เข้ามาชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณอย่างมากนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ครับทางช่างเราก็รื้อนะฮะเพื่อเอาไปทำสีนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับเครื่องนิ่งๆเลยอ่า นี่เรายังไม่ได้เช็คดีนะเพราะว่าเราต้องไปทำสีก่อนนะฮะ อ่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม ไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ ก็ เรายังไม่ได้เช็คอะไรมากมายเราต้องทำสีก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ